เริ่มแล้วครับสำหรับสัปดาห์วิทยาศาสตร์นะครับพรุ่งนี้วันแรกนะครับสำหรับสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติของภาคใต้นะครับที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่คณะวิทยาศาสตร์ครับเริ่มวันที่ 6 ถึงวันที่ 8 ครับกิจกรรมเรามีมากมายเลยแต่ว่าวันนี้พี่แม็กซ์นะครับจะพาไปพบกับ 5 สิ่งที่ไม่ควรพลาดนะครับถ้าใครที่มาพรุ่งนี้อย่าลืมไปติดตามไปดูว่ามีอะไรบ้างครับ กิจกรรมแรกครับที่ไม่ควรพลาดเลยก็คือนิทรรศการร่างกายของเรานะครับที่ให้ชมร่างอาจารย์ใหญ่ครับซึ่งนี่เป็นทางเข้าเลยนะครับใครที่มาที่จุดประชาสัมพันธ์ไดโนเสาร์นะครับก็จะสามารถเข้าชมนิทรรศการร่างกายของเราอาจารย์ใหญ่ได้เลยนะครับผ่านทางนี้เลยเข้าแถวตรงจุดนี้นะครับนี่ยาวไปเลยนะครับ เราก็จะเข้าตรงนี้เลยตรงนี้จะมีคนเยอะมากๆนะครับดังนั้นบริหารจัดการเวลาให้ดีนะครับนี่เป็นหนึ่งอย่างที่ไม่ควรพลาดครับ และ2ครับอยู่ใกล้ๆกับจุดประชาสัมพันธ์ไดโนเสาร์เลยนั่นก็คือพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เด็กๆไม่ควรพลาดครับถ้ามาแล้วเนี่ยสามารถเข้าไปชมข้างในได้ครับมา และ3นะครับในส่วนที่เราพลาดกันไม่ได้ก็คือในส่วนของกิจกรรมจากอพวชนะครับเป็นมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับซึ่งจะจัดอยู่ใต้ตรง Sport Complex ตรงนี้นะครับมีกิจกรรมมากมายไม่ว่าจะเป็นการดูดาวจากนาริสด้วยนะครับแล้วก็มีกิจกรรมจากอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็เป็นส่วนที่3ที่พลาดไม่ได้ในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ในปีนี้ครับ และ4ครับที่พลาดไม่ได้ก็คือบนลานตึกฟักทองแห่งนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมมากมายนะครับจากส่วนงานต่างๆด้วยมีการส่องดูจุดดับบนดวงอาทิตย์นะครับนาฬิกาแดดรวมถึงกิจกรรมซุ้มต่างๆจากพี่ๆนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์นะครับจากชุมนุมต่างๆด้วยรวมถึงกิจกรรมไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างที่อยู่ในบริเวณนี้คือกิจกรรมเป่าแก้วครับน้องๆคนไหนที่สนใจก็อย่าพลาดแล้วกันนะครับบนลานตึกฟักทองนี่คือจุดที่4ครับ และในส่วนที่5นะครับก็คือนี่เลยซุ้มร้านอาหารนะสำหรับน้องๆคนไหนที่หิวนะครับนี่บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารทั้งหมดเลยนะครับให้กับน้องๆเนี่ยมาเลือกสรรเลือกกินได้เลยนะครับร้านมากมายเปิดบริการตรงหน้าสนามหญ้าตึกฟักทองเลยนะครับอยู่ใกล้กับบริเวณจุดประชาสัมพันธ์ตึกฟักทองด้วยนะครับสามารถมากันได้นะครับเดินทางกันมาเลยนะครับนี่ร้านอาหารก็อยู่เต็มโซนนี้เลยนะครับนี่ก็เป็นส่วนที่5ที่พลาดกันไม่ได้ครับ และนี่นะครับเป็นทั้งหมด 5 จุดที่เราแนะนำนะครับแต่จริงๆในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปีนี้นะครับ 2568 นะครับที่สัปดาห์วิทยาศาสตร์ของคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับไม่ได้มีแค่นี้มีหมด 15 จุดเลยนะครับบริเวณจัดครอบคลุมทั้งคณะวิทยาศาสตร์เลยใครที่อยากจะเข้าครบนะครับก็สามารถดูได้นะครับเรามีตอนนี้เรามีไกด์แนะนำด้วยนะครับมีแนะนำเส้นทางด้วยเส้นทางสายที่ 1 สายที่ 2 สายที่ 3 เพื่อจะชมนิทรรศการของเราให้ครบหรือคุณครูท่านไหนสนใจจะให้เด็กๆนะครับมีพี่ไกด์นำทางก็สามารถติดต่อได้ที่จุดประชาสัมพันธ์ทั้ง 2 จุดเลยนะครับอย่าลืมมากันเยอะๆนะครับสำหรับงานในปีนี้พรุ่งนี้ 6-8 สิงหาคมนี้ครับมากันเยอะครับ